ช่วง 10 ขวบตอนอยู่โรงเรียนอินเตอร์เนี่ยนิ้งเจอเหตุการณ์โดนบูลลี่ที่โรงเรียนนะคุณพ่อก็เลยถามว่าอยากย้ายโรงเรียนไหมเราก็แบบทนมาปีนึงแล้วมันไม่ไหวแล้วอะเลยบอกว่าย้ายค่ะทีเนี้ยจำได้คุณพ่อคุณแม่นะคะคุยได้ยินเขาคุยกันนะเขาบอกว่าแบบกลัวย้ายไปโรงเรียนอื่นในไทยก็จะเจอแบบเดียวกันเลยถามเราว่าแบบเราอยากย้ายไปเรียนต่างประเทศไหมเผื่อจะไม่ต้องเจออะไรแบบเนี้ยซึ่งเอาจริงๆนะจะไปที่ไหนมันก็มีสิทธิ์เจอหมดแหละอยู่ที่ดวงนะคะแต่อยากจะบอกว่าหลังจากย้ายโรงเรียนรอบเนี้ยนิ้งไม่เจอเรื่องเหตุการณ์โดนบูลลี่อีกเลยนะคะก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีเนาะที่ได้เจอกลุ่มเพื่อนและก็สังคมที่ดีนะทีนี้สรุปคุณพ่อคุณแม่นะคะตัดสินใจส่งนิ้งกับพี่สาวเนี่ยไปเรียนที่ออสเตรเลียค่ะที่เมืองเพิร์ธเนาะซึ่งก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะบินจากไทยไปแค่6ชั่วโมงเท่านั้นเองเหมือนบินไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเราแบบอายุ12นิดๆเท่านั้นเองนะคะซึ่งเป็นคนไทยที่เด็กที่สุดในโรงเรียนนะแล้วยิ่งคิดย้อนกลับไปก็คิดว่าเฮ้ยคุณพ่อเราเนี่ยเลิศเนาะแบบกล้าส่งลูกสาว2คนไปเรียนแล้วสมัยนั้นคือไม่มีสมาร์ทโฟนนะไม่มีวิดีโอคอลไม่มีไลน์คือตามตัวยากอะแล้วเป็นนิ้งตอนนี้คือนิ้งจะไม่กล้าส่งลูกไปนะจริงๆแต่อยากจะบอกว่าเหมือนตอนไปเรียนโรงเรียนประจำเนี่ยว่าได้อะไรเยอะแล้วนะคะไปเรียนต่างประเทศอะคือมันช่วยให้นิ้งอะโตขึ้นแบบอีกขั้นอีกเวลนึงเลยคือเยอะมากๆแล้วนิ้งคิดว่านิ้งได้ skill การบริหารจัดการเงินเนี่ยตั้งแต่เด็กๆจากตอนที่ไปเรียนต่างประเทศเลยนะคะตอนอยู่ไทยอ่ะมันเหมือนแบบเราอยากได้อะไรคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ใช่ไหมแล้วก็ไม่มี budget แล้วเด็กปกติวัยเราเนี่ยก็จะได้เป็นค่าขนมรายวันอาจจะหัดออมรายวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนิ้งเองอ่ะที่ไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่10ขวบอ่ะ นิ้งอ่ะรู้จักคำว่า budget ตั้งแต่12เพราะคุณพ่อคุณแม่โอนเงินให้นิ้งกับพี่สาวอ่ะแยกกันบัญชีใครบัญชีมันคือโอนให้ปีละแค่2ครั้งและเราอ่ะต้องมานั่งหารคำนวณเอาเองว่าต่อเดือนอ่ะ เราใช้ได้เท่าไหร่จ่ายอะไรเมื่อไหร่บ้างคือตอนไปอ่ะนิ้งกับพี่สาวอยู่ host family นะคะคนละบ้านด้วยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อยากให้โตอยากให้ใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจอกันเฉพาะที่โรงเรียนพอเราอยู่ host family เราต้องถอนเงินเนี่ยมาให้เขาอาทิตย์ละครั้งแล้วเราก็ต้องมาดูว่าเราจะเหลือเท่าไหร่ไปจ่ายค่าอาหารค่าเดินทางค่าเที่ยวค่าขนมอะไรเงี้ยคือเราได้บริหารเงินก้อนใหญ่หลักแสนเองอะตั้งแต่12เลยคือสมัยก่อนมันจะไม่มีบัตร YouTrip บัตร Planet อะไรที่ตอนนี้เราจะโอนเมื่อไหร่เราก็โอนเนี่ยไม่มีนะคะคือมันค่าธรรมเนียมมันสูงมากก็เลยโอนครั้งเดียวมีช่วงแรกๆที่เหมือนเราก็คุมไม่อยู่แบบใช้แบบยังไม่รู้จักคุมยังไม่รู้จักวางแผนเนี่ยก็ใช้หมดก่อน ปรากฏว่าตอนนั้นแบบอีกตั้งเดือนกว่ากว่าจะกลับไทยเราก็เลยโทรไปหาคุณพ่อป๊าป๊าเงินจะหมดแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊าก็บอกอ๋อเหรอป๊าป๊าอยู่ฮ่องกงนะกลับอาทิตย์หน้านะลองประหยัดดูแล้วกันนะอะไรเงี้ยหรือยืมพี่นกก็ได้แต่นางไม่น่าให้หรอกอะไรเงี้ยพา เลิกเรียนเสร็จกลับบ้านทุกวันเลยจ้ะหลังจากนั้นเป็นเดือนนะคือเข็ดมากๆเลยนะคะก็แบบเหมือนเป็นอะไรที่เราทำตัวเองเป็นจำฝังใจว่าเอ้ยเราจะใช้เงินแบบนี้ไม่ได้นะเราต้องจักแบ่งรู้จักหารู้จักออมรู้จักวางแผนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการปลูกฝังนิสัยให้นิ้งอะช่วยมองภาพรวมของแบบว่าเหมือนการจัดการ finance ของตัวเองตั้งแต่นั้นมาซึ่งมันมีผลมา ให้เหมือนเป็น skill ให้นิ้งเนี่ยจัดการบริหารการเงินของบริษัทในปัจจุบันด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากๆในตอนนั้นตอนเด็กๆเนาะที่สมัยก่อนอะอะไรอะไรมันไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้ไงสมัยเนี้ยถ้าเราส่งลูกไปเรียนแล้วก็อาจจะโอนให้เป็นก้อนๆราย weekly ก็ได้เพราะค่าธรรมเนียมอะไรมันก็ถูกโอนก็ง่ายเช็คยอดก็ง่าย คุณพ่อสมัยก่อนก็โอนก้อนใหญ่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยพอเราต้องมาจัดการเองแล้วเราเจอความยากลำบากของการไม่บริหารงบด้วยตัวเองอะ่ะมันก็ทำให้เราระวังและโตขึ้นแล้วพยายามเรียนรู้ที่จะจัดการมันได้ดีขึ้นนะคะ ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่นิ้งคิดว่าเป็นข้อดีของการส่งลูกไปเรียนต่างประเทศหรือให้ไปอยู่เองเนาะแต่เอาจริงๆนะ คิดในมุมของเราตอนนี้ที่เป็นแม่คนก็อันตรายอันตรายอยู่อะแบบ <laughs> ไม่กล้าส่งลูกเองไป แต่ตอนนั้นเราผ่านมันมาได้ก็ถือว่า ดีมากๆ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะยังไงเดี๋ยว ถ้าอยากรู้เรื่องประสบการณ์ตอนเรียนนอกตอนช่วงวัยมัธยมต้นเนี่ยเดี๋ยวมาแชร์อีก แล้วก็เดี๋ยวจะบอกเหตุผลมาเล่าต่อด้วยว่าทำไมถึงย้ายกลับมาเรียนที่ไทย ต่ออินเตอร์อีกรอบนึงแต่เปลี่ยนโรงเรียนนะคะ